สวัสดีค่ะ Topsib เบียนหากพูดถึงยอดมนุษย์หลายคนคงคิดถึงไอรอนแมนหรือไม่ก็ซูเปอร์แมนหุ่นล่ำบึก แต่วันนี้เรามียอดมนุษย์ในชีวิตจริงมาแนะนำให้รู้จักกัน เขาคนนั้นก็คือ บรู๊ซ ลี ดารานักบู๊ชื่อดัง ผู้เป็นตำนานแห่งกังฟูนั่นเอง หากคุณได้เห็นตัวตนของเขาแล้ว จะรู้เลยว่าความเก่งเกินคนนั้นมีอยู่จริง เรามารู้จักบรู๊ซ ลีกันก่อนดีกว่า ว่าก่อนจะก้าวขึ้นเป็นตำนานนักบู๊ระดับโลก มีเส้นทางชีวิตอย่างไร และต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้าง เขาลืมตาดูโลก ระหว่างที่พ่อแม่กำลังทัวร์แสดงงิ้วในอเมริกา แต่หลังจากการแสดงจบลง ครอบครัวก็ย้ายกลับมาที่ฮ่องกงเหมือนเดิม ส่วนการโลดแล่นในวงการบันเทิงนั้น เริ่มต้นจากการได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เป็นเบบี้น้อยในเรื่อง Golden Gate Girl ตอนอายุเพียง สาม เดือนเท่านั้น จึงนับได้ว่าเป็นใบเบิกทางสู่วงการบันเทิงชั้นดีทีเดียวเลยค่ะ หลังฝากผลงานเรื่องแรกไว้ตอนแบบเบาะแล้ว ด้วยความที่ครอบครัวทำงานในสายบันเทิง บรูซจึงมีความสนใจในด้านนี้มาก เชื่อไหมคะว่าตอนจบมัธยมปลายก็ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์ไปทั้งหมดกว่า ยี่สิบ เรื่อง นั่นก็เพราะเครือข่ายของพ่อ รวมทั้งความสามารถเฉพาะตัวด้วย จึงนำพาให้คนอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี มาได้ไกลขนาดนี้ แต่จุดเริ่มต้นของชื่อเสียงในวงการบันเทิงของบรู๊ซ ลีเลยก็คือ หลังจากย้ายกลับมาที่อเมริกา และเปิดโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้แบบกังฟูในรัฐซีแอตเทิลจึงได้พบกับโปรดิวเซอร์คนหนึ่งที่ชวนเขาไป test หน้ากล้อง เพื่อรับบทในซีรีส์เรื่อง The Green Hornet หรือหน้ากากแตนอาละวาด ซึ่งผลก็คือผ่านฉลุยทำให้ชื่อของบรู๊ซ ลีเริ่มปรากฏตามรายการโทรทัศน์และวิทยุต่างๆ จนพาเขาไปสู่ฮอลลีวูดได้ในที่สุด ส่วนวิชากังฟูที่เปิดประตูเส้นทางสู่ดารานักบู๊ระดับตำนานนี้ บรู๊ซ ลีเริ่มเรียนมาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี จากปรมาจารย์ยิปมันนานถึง สาม ปีจนมีฝีมือกล้าแข็ง แต่ใครจะรู้บ้างว่าแท้จริงแล้วครูคนแรกของเขาก็คือคุณพ่อบังเกิดเกล้าของยอดนักบู๊คนนี้นั่นเอง ด้วยความที่เป็นนักแสดงงิ้วทำให้พ่อของเขาพอจะมีพื้นฐานเกี่ยวกับท่าทางและศิลปะการป้องกันตัวอยู่บ้าง แล้วได้ถ่ายทอดวิชาเหล่านี้ให้ลูกๆ มีติดตัวกันเอาไว้ ดีนะคะที่เป็นการต่อสู้ ถ้าสอนแต่การแสดงงิ้วอย่างเดียว คงไม่มียอดนักบู๊อย่างที่เรารู้จักกันแน่ แต่ไม่ใช่แค่กังฟูอย่างเดียว พละกำลังและร่างกายของเขายังไม่ธรรมดา อย่างกับยอดมนุษย์เลยด้วย อย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาฝึกกังฟูตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี แต่ใช่ว่าความสามารถจะหมดไปแค่นั้น เพราะเมื่อเขาอายุ สิบเจ็ด ปี ก็ฉายแววความเหนือมนุษย์กันเลย เพราะสามารถล้มคู่ต่อสู้ในการแข่งขันมวยสากลระดับโรงเรียน ในฮ่องกงจนได้เป็นแชมป์ ทั้งๆที่ไม่เคยเรียนมาก่อนเลยสักครั้ง แต่อาจเป็นเพราะเลือดหนุ่มกำลังพลุ่งพล่าน ประกอบกับฝีมือไม่เป็นสองรองใคร ทำให้หลายคนอยากมาปะทะฝีมือกับเขานอกสังเวียนเป็นประจำ จนเกิดเป็นเรื่องใหญ่โต พ่อแม่จึงตัดสินใจส่งไปอยู่กับเพื่อนของท่านที่ซีแอตเทิล สหรัฐอเมริกาโดยด่วน เพราะกลัวว่าถ้ายังอยู่ฮ่องกงต่ออาจจะเลือกเดินเส้นทางผิดได้ ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้บอกว่าเป็นความคิดที่ดี ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกค่ะ หลังจากถูกส่งไปไกลบ้าน เจ้าตัวก็ได้ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นงานส่งหนังสือพิมพ์ พนักงานเสิร์ฟ และงานยิบย่อยอื่นๆ เท่าที่จะทำได้ แต่หลังจากเริ่มสอนกังฟูแล้ว เขาก็เลิกทำงานอื่นๆ และมาเปิดโรงเรียนสอนกังฟูแบบจริงจัง ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ มีชื่อว่าลี่ชุนแฟงกังฟู ซึ่งณปัจจุบันก็ยังเปิดสอนอยู่ ส่งตัวเองเรียนจบมหาวิทยาลัยวอชิงตัน ในสาขาปรัชญาได้ในที่สุด ตำนานของการเป็นยอดนักบู๊ของบรู๊ซ ลีนั้น เริ่มเมื่อเขาเดินทางกลับมาที่ฮ่องกง และเซ็นสัญญากับบริษัทภาพยนตร์ โดยได้รับบทนำในภาพยนตร์เรื่องแรก The Big Boss หรือไอ้หนุ่มซินตึงเป็นเฉาอัน หนุ่มน้อยจากจีนแผ่นดินใหญ่ ผู้เดินทางมาทำงานกับญาติที่ประเทศไทย และสัญญากับแม่ว่าจะไม่ต่อยตีกับใครด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่วายมีเรื่องราวให้ได้ออกหมัดมวยในที่สุด เมื่อภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉาย ปรากฏว่าประสบความสำเร็จในระดับโลก แต่เรื่องต่อมาอย่าง Fist of Fury ไอ้หนุ่มซินตึงล้างแค้น กลับมาแรงแซงทางโค้ง จนยอดดาวบู๊ดังเป็นพลุแตก เพราะได้โชว์ฝีมือศิลปะการป้องกันตัวแบบหลากหลายตลอดทั้งเรื่อง จนเข้าไปครองใจคอหนังแอคชั่นทั่วโลก นับได้ว่านี่คือก้าวแห่งความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังกันเลยล่ะ เห็นพูดน้อยต่อยหนักแบบนี้ บรู๊ซ ลีก็มีความเป็นนักแสดงอยู่เหมือนกัน โดยร่วมถ่ายทำในภาพยนตร์ของเพื่อนสนิทของเขา อย่างเรื่อง Fist of Unicorn แม้จะเป็นเพียงการปรากฏตัวเพียงสั้นๆ แต่สิ่งที่เขาแสดงนั้นจัดว่าเป็นการต่อสู้ที่เจ๋งไม่หยอกเลย และนอกจากการร่วมแสดงในเรื่องแล้ว ยังมีส่วนช่วยในการออกแบบทั้งท่าเต้น ท่าต่อสู้ รวมทั้งร่วมกำกับฉากแอคชั่นของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย ใครอยากเห็นการทำงานของเขาแล้วก็ลองหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาดูได้เลย เพราะในช่วงท้ายมีเบื้องหลังการถ่ายทำที่มีบรู๊ซ ลีคอยซ้อมและสอนบรรดานักแสดงให้คุณได้เห็นกันอยู่เต็มๆ และเห็นบู๊แหลกแจกหมารัวๆแบบนี้ บรู๊ซ ลีก็ไม่เคยเก็บตำแหน่งยอดนักบู๊ไว้กอดเล่นคนเดียวนะ เพราะเขาเคยให้โอกาสชัค นอริส หรือบัตรเจ้าชัก ดาวบู๊ระดับตำนานจากฝั่งอเมริกา มาร่วมเข้าฉากสุรห่ำด้วยเหมือนกัน ซึ่งภาพยนตร์ที่ทั้งคู่เล่นด้วยกัน และเป็นที่รู้จักมากที่สุดก็คือ Way of the Dragon หรือไอ้หนุ่มเซนตึง บุกกรุงโรม เมื่อบทของชักในเรื่องจะดูเหมือนเป็นตัวประกอบ แต่ด้วยความสนิททำให้เจ้าตัวไม่ลังเลที่จะรับเล่น โดยบทของเขาก็คือตัวร้ายที่คุณได้เห็นในฉากต่อสู้ที่โคลอสเซียมในกรุงโรมนั่นเอง จากความซี้ย่ำปึกของทั้งคู่ เราเลยได้รู้เคล็ดลับความเหนือมนุษย์ของบรู๊ซ ลี จากการที่ชักเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เขามีวินัยกับการฝึกซ้อมมาก แค่การบริหารร่างกายประจำวันทั่วไป ก็เล่นเอาคนธรรมดา จอดแบบไม่ต้องแจวแล้ว เช่น เวสทวิต สามร้อยหกสิบ ครั้ง เลียเกรด หนึ่งร้อย ครั้ง เตะ สองพัน ครั้ง และปิดท้ายที่การต่อยอีก ห้าพัน ครั้ง ซึ่งตัวอย่างที่ว่ามาเป็นเพียงแค่การอุ่นเครื่องร่างกายในแต่ละวันเพียงเท่านั้น ยังไม่รวมถึงขั้นการฝึกซ้อมเลยนะเนี่ย ใครอยากเก่งแบบนี้ก็ลองไปฝึกตามกันได้ แต่อย่าหักโหมล่ะ เดี๋ยวจะลุกไม่ไหวเอานะคะ นอกจากบทบาทในจอและการฝึกสุรห่ำแล้ว จะไม่โชว์เลยก็ใช่อยู่ ยิ่งเป็นถึงระดับตำนานด้วยแล้ว ต้องเหนือชั้นกว่าคนทั่วไป และไม่ทำให้ผิดหวังเลย เนื่องจากเขามีสองท่าทีเด็ดที่การันตีได้ว่าเป็นยอดมนุษย์ตัวจริง ซึ่งท่าแรกที่เรียกเสียงฮือฮาได้เลย ก็คือการใช้แขนแค่ข้างเดียวกับนิ้วเพียงสองนิ้ว ประคองตัวและวิดพื้นขึ้นลงได้อย่างคล่องแคล่ว ขนาดเราใช้สองแขนยังงาร่างไม่ขึ้น นี่แค่สองนิ้วเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม ส่วนอีกท่าที่บอกได้เลยว่า ถ้าไม่อยากเจ็บตัว อย่าไปแหย่มด้วยเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นจะโดนหมัดระยะหนึ่งนิ้วเข้าให้ ซึ่งท่านี้จัดว่าเป็นระดับตำนาน เพราะเขาใช้ระยะห่างของหมัดแค่นิดเดียว แต่กลับมีพละกำลังมหาศาล จนคู่ต่อสู้ล้มลงไปนอนหงายเก่งเลยทีเดียว แสดงเก่ง ฝีมือเด็ด ครบเครื่องเรื่องต้มยำขนาดนี้ ไม่ดังก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์อย่างแท้จริง เพราะนอกจากเขาสามารถเอาศิลปะการต่อสู้และแขนงมาผสมผสานกัน จนเป็นท่าทางเฉพาะตัว และล้ำสมัยจนน่าทึ่ง นักบู๊คนนี้ยังมีความไวในระดับที่บางครั้งกล้องยังจับไม่ทันอีก อย่างตอนที่แสดงซีรีส์เรื่อง The Green Hornet หรือหน้ากากแตนอาละวาด แม้จะรับบทเป็นแค่ตัวประกอบ แต่สิ่งที่แสดงออกมาก็ทำให้ทั้งกองถ่ายอึ้งไปตามๆกัน เพราะต่อให้พยายามลด speed ของตนลงมามากแค่ไหน กล้องก็จับได้แค่ภาพเบลอๆเท่านั้น จนทั้งกองถ่ายต้องลงมติว่าต้องถ่ายด้วย frame rate ที่สูงขึ้น จะได้จับการเคลื่อนไหวได้ทัน ไม่อย่างนั้นคงไม่เห็นฝีมือของเขากันแน่นอน สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง บรู๊ซ ลีเองก็เคยผิดพลาดทางเทคนิค ระหว่างการถ่ายทำเหมือนกัน ไม่ได้เกิดกับตัวเขาหรอก แต่เป็นตัวประกอบในฉากเรื่อง Enter the Dragon ไอ้หนุ่มซินตึง มังกรประจันบาน ซึ่งทีแรกเขาพยายามระวังตัว เพื่อไม่ให้นักแสดงร่วมได้รับบาดเจ็บ แต่ผู้กำกับรู้สึกว่ายังดูไม่สมจริงเท่าไหร่ทำให้บ๊อบวอลนักแสดงที่กำลังร่วมฉากกับเขาตอนนั้น ต้องบอกว่าจัดมาเต็มที่เลย เพียงเท่านั้นบรู๊ซ ลีก็ใส่ไม่ยั้งทำเอาพี่บ๊อบกระเด็นไปล้มทับนักแสดงประกอบด้านหลัง จนคนนั้นเจ็บตัวอ่วมไปเลย ขนาดโดนหังๆอย่างขนาดนี้ แล้วคนที่โดนเต็มๆจะจุกขนาดไหนกันเนี่ย เห็นบรู๊ซ ลีตัวเล็กๆแบบนี้ อย่าไปแหย่มเชียวล่ะ เล็กพริกขี้หนูนะจ๊ะ แม้น้ำหนักตัวเพียงแค่ ห้าสิบแปด กิโลกรัม แต่มีแรงหมัดที่ต่อยออกมามากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัม โดนเข้าไปสักทีสองที เห็นดาวเห็นเดือนกันแน่นอน นั่นแค่แรงของมือล้วนๆเท่านั้นนะ ถ้าลองได้จับกระบองมาฟาดด้วยแล้วก็ ความแรงของมันจะอยู่ที่ จ็ดร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะ เขายังมีสถิติที่น่าทึ่งอีกเพียบ ทั้งเตะกระสอบทราย สี่สิบห้า กิโลกรัม ขาดด้วยท่า side kick ต่อยได้ เก้า ครั้งใน หนึ่ง วินาที และยังใช้ท่าไม้ตาย มาระยะประชิด ซัดคนให้ร่วงได้ด้วย เก่งเวอร์เกินเบอร์แบบนี้ สงสัยจะเป็นยอดมนุษย์มาเกิดแง่ๆเลย ถ้าไม่ใช่แฟนคลับตัวจริง นอกเหนือจากลีลาการบู๊สุดโหดแล้ว บรู๊ซ ลี เขาก็เก่งด้านอื่นๆเหมือนกันนะ อย่างเช่นการเต้นไงล่ะ เพราะตอนเด็กๆ เคยคว้าแชมป์การเต้นประเภทชาชาชาของฮ่องกงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด มาแล้ว อีกทั้งตอนอายุ สิบแปด ปี ที่นั่งเรือเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกา จากที่เคยต้องอาศัยอยู่ใต้ท้องเรือ เขาก็ยังงัดฝีมือการเต้นสไตล์นี้ไปสอนผู้โดยสารคนอื่นๆ จนตัวเองได้ขึ้นมาพักในห้องโดยสารชั้นหนึ่งเลยล่ะ แม้นึกว่าเก่งแต่เตะกับต่อย คิดไม่ถึงเลยนะคะว่าจะแดนกระจายกับเขาได้ด้วย เป็นนักเต้นเท้าไฟก็น่าทึ่งแล้วนะ แต่คนอย่างบรู๊ซ ลียังมีความสามารถในด้านศิลปะการเขียนอยู่ในตัวอีกด้วย เพราะยามว่างเขาจะแบ่งเวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง ไปแต่งกลอนวาดภาพเกี่ยวกับท่าทางการต่อสู้ และได้ใส่ไว้หนังสือที่ชื่อว่าเต่าแห่งจิสคุนโดของเขาเรียบร้อยแล้ว แม้ชีวิตส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การต่อสู้มากแค่ไหน แต่ก็ยังเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากๆด้วยเหมือนกัน เนื่องจากในห้องสมุดส่วนตัวของเขายังมีหนังสือกว่า สองพัน เล่ม เรียงกันอยู่ในนั้น และคาดว่าคงจะอ่านจนเกือบหมดแล้วแน่ๆ เก่งทั้งบุญและบูแบบนี้ ควรเอาเป็นตัวอย่างจริงๆเลยนะเนี่ย ด้วยความสามารถที่โดดเด่นเตะตาคนทั้งโลก ทำให้เขาติดอันดับเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยบุคคลทรงอิทธิพล ในศตวรรษที่ ยี่สิบ จากนิตยสารไทม์ประเภท Hero and Icon ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กับเขาด้วยนะ ซึ่งคนที่จะมายืนจุดนี้ได้นั้น ต้องเป็นคนที่เจ๋งขั้นสุด มีอิทธิพลด้านความคิด และการดำเนินชีวิตของผู้คนหมู่มากจริงๆ โดยบรู๊ซ ลีเอง โดดเด่นทั้งการเป็นนักแสดง ฝึกซ้อมพร้อมพัฒนาตัวเองแบบไม่มีหยุด ตลอดจนแสวงหาบทบาทใหม่ให้ตัวเองเสมอ ทั้งการเข้าร่วมเขียนบท และกำกับภาพยนตร์ รวมถึงช่วยส่งต่อความรู้ด้านศิลปะการต่อสู้ให้คนรุ่นหลัง ต้องยอมรับค่ะว่าสิ่งที่เขาได้มานั้นเหมาะสมซะจริงๆ แม้จะน่าเสียดายที่คนเก่งๆอย่างเขาจากไปด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบสอง ปี แต่ใช่ว่าฝีไม้ลายมือและลีลาต่างๆจะหายไปด้วยนะ เพราะมีคนคิดสร้างรูปปั้นของเขาเพื่อเป็นอนุสรณ์ได้สำเร็จ โดยตั้งไว้ที่ย่านไชน่าทาวน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ลอสแองเจลิส ซีแอตเทิล รวมไปถึงฮ่องกงบ้านเกิดของเขาด้วย เพื่อให้เหล่าแฟนๆ ได้ไปถ่ายรูปกับดาวค้างฟ้ากันได้ตลอดเวลา หากใครเป็นสายลุย ชอบหนังบูแอคชั่น โดดกระจาย ต่อยกระจุย บอกเลยว่าห้ามพลาดเรื่องราวของสุดยอดนักบูระดับตำนานอย่างเขาเด็ดขาด เพราะคุณจะได้เห็นความสามารถเหนือมนุษย์ที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่แลกมาด้วยความพยายาม ทุกลมหายใจ และจิตวิญญาณที่แท้จริง
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ